ถึงเวลาโหวตเพื่อแต่งตั้ง นายพิธีแซ่ลิ้มเป็นนายกรัฐมนตรี
ข้าเอง
คนต่อไป
ไม่เห็นชอบครับ
เห็นชอบค่ะ
เห็นชอบครับ
ไม่เห็นชอบเป็นอย่างยิ่งค่ะ
งดออกเสียงค่ะ สารแหน่
สภามีมติไม่เห็นชอบให้นายพิธีแซ่ลิ้มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วจะเลือกตั้งกันไปทำไมวะ
ขอปิดการประชุม
สมน้ำหน้ามันนะ
สะใจจริงๆ
พวกนี้ ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ ดิวลับไหน ฮะ อะไรนะ ดิวลับที่ลังกาวี อ๋อ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ข้าขอขอบคุณพรรคก้าวไปเป็นอย่างยิ่งพรรคเพื่อใครขออาสานำพาประเทศสู่ทางออก
แน่นอน
อีโมเปล่า
สุดยอด
แต่เนื่องจากพรรคก้าวไปเป็นทางตัน
ใช
เอ้า
่
ดังนั้นเราขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ข้าว่าแล้ว
โดยไม่มีพรรคก้าวไป
เห็นไหม
มันหัก
ขอโทษด้วยน
ข้าว่าแล้ว
หลัง
ะ
สมน้ำหน้า
เอาเลยข้าสนับสนุนอย่างเต็มที
ขอบใจ่
เรื่องจำนำข้าวหรือรถคันแรกอะไรนั่นน่ะ ข้าลืมไปหมดแล้ว
ดีแล้วล่ะ
เรามาฉลองด้วยมินช็อกกันเถอะ
เฮ้ยข้าขอด้วยดิ
อ้าวเพื่อใครสู้สู้
เอ้าเพื่อใครสู้สู้
สู้
มิ้นไม่ช็อกแต่ประชาชนช็อก
พรรคเพื่อใครปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์3 ปคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
เฮ้ย
เอา
เอาอะไรน่ะแย่งไปได้ยังไง
คะแนนเสียงของข้า
เอาคืนมานะ
ข้าไม่ให้หรอก
อีมันไส้นักเด็กนี่
ประชาชนของข้ารักข้าไหม
ไม่รักหรอกอย่า
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่ไอ้นี่
เฮ้ย
ไอ้ผมน้ำหน้า
ไปเลยนะไอ้แกเฮ้ย
มันไส้นัก
เอามา
ปัญหาของพี่น้องประชาชนมีมากมายสโลแกนของเราพูดแล้วทำนำด้วยกัญชาเอาสายเขียวว่าไง
เลือกด้วยความหวังมีเราไม่มีลุงเลือกพรรคก้าวไปประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
มาเลย
น่ากลัวจัง
ไม่ยอมไม่ชนะหรอก
ระวังนะคะไม่ยอม
นี่แน่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ากัญชา
นั่นแหละ
เฮ้ย โอ้
ข้าละ
ของข้าเท่านั้น
เอามา ของข้า
ของข้า
เอามานะ
ของข้า วันนี้ได้กลับมายานแม่มีความสุขจริงแท้เชียว
เฮ้ย
เอาคะแนนเสียงของข้าข้าไม่ให้หรอกประชาชนของข้ารักข้าไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยนะไอ้แกเฮ้ยเอามา
อะไรน่ะแย่งไปได้ยังไงเอาคืนมานะอีมันไส้นักเด็กนี่ไม่รักหรอกอย่านี่แน่ไอ้นี่ไอ้ผมน้ำหน้ามันไส้นัก
ปัญหาของพี่น้องประชาชนมีมากมายสโลแกนของเราพูดแล้วทำนำด้วยกัญชาเอาสายเขียวว่าไงมาเลย
เลือกด้วยความหวังมีเราไม่มีลุงเลือกพรรคก้าวไปประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
น่ากลัวจังระวัง
ไม่ยอมไม่ชนะหรอก
นี่แน่นี่
นะคะไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ากัญชา
นั่นแหละ
เฮ้ย โอ้
ข้าละ
ของข้าเท่านั้น
เอามาของข้า
ของข้าของข้า
เอามานะเฮ้ย
วันนี้ได้กลับมายานแม่มีความสุขจริงแท้เชียว
เอาคะแนนเสียงของข้าข้าไม่ให้หรอกประชาชนของข้ารักข้าไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเลยนะไอ้แกเฮ้ยเอามา
อะไรน่ะแย่งไปได้ยังไงเอาคืนมานะอีมันไส้นักเด็กนี่ไม่รักหรอกอย่านี่แน่ไอ้นี่ไอ้ผมน้ำหน้ามันไส้นัก
ปัญหาของพี่น้องประชาชนมีมากมายสโลแกนของเราพูดแล้วทำนำด้วยกัญชาเอาสายเขียวว่าไงมาเลย
เลือกด้วยความหวังมีเราไม่มีลุงเลือกพรรคก้าวไปประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
น่ากลัวจังระวัง
ไม่ยอมไม่ชนะหรอก
นี่แน่นี่
นะคะไม่ยอม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ข้ากัญชา
นั่นแหละ
เฮ้ย โอ้
ข้าละ
ของข้าเท่านั้น
เอามาของข้า
ของข้าของข้า
เอามานะ
วันนี้ได้กลับมายานแม่มีความสุขจริงแท้เชียว และก็ขอขอบคุณ 14 ล้านเสียงที่เลือกผม ผมพร้อมแล้วกับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของไทย
ยินดีด้วย
พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชน
ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย
น่ามันไส้
แกเป็นใคร พูดจาซีสัวจะเป็นไปได้ยังไง คดีควบคุมหุ้นสื่อโอทีวีก็ยังคงอยู่ แถมยังไม่ทันได้ผ่านด่านสว
ใช่
ก็ชัดหน้าชูคอซะแล้ว ไม่เหมือนผู้นำคนดีคนเดิมของข้าผลงานก็ตั้งมากมาย
เช่น
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทั่วกรุง
สัมปทานเจ้าสัว
ปรับปรุงคลองอ่องอ่าง
แจวแจว
สร้างเมืองอัจฉริยะ EEC
อ๋อแต่ตอนนี้ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วไปอยู่ไหนแล้วล่ะ
บ้านพักหลวงหรือเปล่า
ข้าขอเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
นี่ปรสิต
ให้พรรคก้าวไปได้เป็นผู้นำคนใหม่ของประเทศไทย
ขอบคุณ
อย่าลืมสิ ยังมีอีกตั้ง25 ล้านเสียงที่ไม่ได้เลือกเจ้า
ใช่
แถมยังสนับสนุนให้ไม่มีกฎหมายคุ้มครององค์ฮ่องเต้
ก็บอกว่าแก้ไข
แล้วแบบนี้ใครจะไปเลือกเจ้า
ใช่ใช่
นี่ถ้าข้าออกกฎบันหัวไอ้พวกล้มล้างสถาบันให้สิ้นซาก พวกเจ้าจะยอมไหมล่ะ
ไม่ยอมหรอก
แหมแหมแหม อยากได้ตำแหน่งจนใจจะขาดแต่แผ่นดินนี้ยังมีสถาบันที่เราเคารพรัก
ใช่
เจ้าคิดจะแก้ไขมาตรา 11 12 อีกไม่นานก็คงโดนยุบพรรค
พวกนี้ละคุณ โดนแน่
โถโถเลิกเสพข่าวจากก๊อปนิวล้างสมองซะก่อนเถอะ
ก็ข่าวเขาดีอ่ะ
ดังขึ้นอีก
นั่นแหละดีมาก
ดี ข้าแค่มาแก้ไขมาตรา 11 12 ไม่ได้มาล้มล้างราชวงศ์
เข้าใจ
เพอ
จำไว้ด้วย
ไหม
เจอ
ซุงแหละ
จำไว้ด้วย
เขารอมาตั้ง3 เดือนแน่
อ๋อถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
วันนี้เป็นวันที่แน่ชัดแล้วว่าองคาพยพแห่งอนุรักษ์นิยมไม่ยอมให้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล <laughs> จากเสียงของพี่น้องประชาชน
ใช่
ขอเสียงโฮให้ดังๆกับพวกมันหน่อยแล้วโฮเข้ามา
ไอ้พวก
นั่นแหละเอาอีกเอาอีก
เอาอีกนั่นแหละดี
เงียบ
เฮ้ย
มาก
ดีมาก
เฮ้ย น้อย จะโฮเฮอะไรกัน เลิกบ้าจี้ตามไอ้นายกโซเชียลได้แล้ว
ใช่
โดนเขาหลอกใช้ ก็ยังไม่รู้ตัวอีก สถานการณ์แบบนี้ข้าบอกได้เลยว่า มันจบแล้วครับนาย
เจ็บจี๊ด
สะใจ
อ่อนประสบการณ์แบบนี้ ถึงไม่ผ่านเสียงอันสูงส่งของท่านสว
ใช่เลย
นี่ถ้าพวกเจ้าได้รับเลือก ก็คงพาบ้านเมืองดิ่งลงเหว
ล่มจมกันหมดแน่นอน
เจ้าน่ะสิ
ข้าพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้แค่มาเปลี่ยนผ่านรัฐบาล แต่ว่ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศ
โอ้เหรอ
จำเอาไว้
เราขอย้ำอีกครั้ง เราจะไม่ตั้งรัฐบาลแข่ง เราชัดเจนตลอดมาและตลอดไป
เฉาฉุย
จะแน่เหรอ
ไม่ว่ายังไง เราก็ไม่ยอมให้พรรคของไอ้พวกสามกีบ ได้เป็นผู้นำอย่างแน่นอน
สุดท้ายเสียงของประชาชนก็โดนเหยียบย่ำโดยกลุ่มคนแก่ 250 เสียง
ไอ้เด็กนี่
49ไม่ใช่หรอ
หากข้าทำภารกิจนี้ไม่สำเร็จ ข้าคงจะต้องสนับสนุนพรรคเพื่อใครที่ได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับสองให้สานต่อเจตนารมณ์ของ8พรรคร่วม
ขอบคุณ ขอบใจ
ยินดี
ตุ้ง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 
อุ๊ย เสียงโทรศัพท์เข้า
ตุ้ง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 
หยิบใน Hermes แป๊บ
ตุ้ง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 
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ ดีลลับไหน ฮะ อะไรนะ ดีลลับที่ลังกาวี อ๋อ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ได้ค่ะรับทราบแล้วค่ะ ข้าขอขอบคุณพรรคก้าวไปเป็นอย่างยิ่ง
แน่นอน
พรรคเพื่อใครขออาสานำพาประเทศสู่ทางออก
อีโมเปล่า
สุดยอด
แต่เนื่องจากพรรคก้าวไปเป็นทางตัน
ใช
เอ้า
่
ดังนั้นเราขอเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
นี่ข้าว่าแล้ว
โดยไม่มีพรรคก้าวไป
เห็นไหม
มันหัก
ขอโทษด้วยน
ข้าว่าแล้ว
หลัง
ะ
สมน้ำหน้า
อุ๊ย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  เอาเลยข้าสนับสนุนอย่างเต็มที่
ขอบใจ
เรื่องจำนำข้าวหรือรถคันแรกอะไรนั่นน่ะ ข้าลืมไปหมดแล้ว
ดีแล้วล่ะ
เรามาฉลองด้วยมินช็อกกันเถอะ
เฮ้ยข้าขอด้วยดิ
อ้าวเพื่อใครสู้สู้
เอาเพื่อใครสู้สู้
สู้ตาย
มิ้นไม่ช็อกแต่ประชาชนช็อก เผด็จการทหารฉีกรัฐธรรมนูญ แต่พรรคเพื่อใครเสียศูนย์ ฉีก MOU
สามหาว โทษทุกอย่างแต่ไม่เคยโทษตัวเองเลย ที่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ ก็เป็นเพราะตัวของพวกเจ้าเองทั้งนั้น
ใช่แล้ว หากท่านสามารถตอบรับความไว้วางใจของเราได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำอย่างนี้ แต่ทุกวันนี้ประชาชนรอไม่ได้
ใช่
เราต้องเดินหน้าต่อ
เออขี้เกียจรอ
เสียใจด้วยนะ อีอี
ไม่มีอะไรที่เราต้องเสียใจ ท้อแท้และสิ้นหวัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป การเมืองไทยได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ข้าขอสู้จนกว่าอำนาจสูงสุดจะเป็นของปวงชน